เบิ่งน้ำมันไก่ครับ น้ำมันไก่ก็หยดลงหยดลง มาเด้อครับ คันสุกแล้วมากินนำกันเด้อย่างไก่บ้านสูตร สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาไปย่างไก่ครับ ย่างไก่ฝีมือยายบัตร แต่ว่าผมมักเฮ็ดอยู่สวนนี่แหละครับ ไก่อยู่นี่ ไก่สามสายพันธุ์ครับผม เราจะถูกลืมไปจาก YouTube ครับ อัลกอริทึมมันบ่ปั่นขึ้นให้ มันบ่ได้เฮ็ด มันบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วมันบ่ปั่นขึ้นให้นี่ ไก่ นี่ไก่ ไก่หนึ่งตัวจะมาย่างกินครับมื้อนี้ ไปรับชมกันเลยครับ จะให้ยายบัตรดำเนินรายการ เดี๋ยวผมจะเป็นคนถ่าย ไปครับ ขอบคุณครับ ไปลุย เอาไปหาอันเริ่มแรกก็ต้องไปตัดไม้ก่อน ตัดไม้หนีบ ไม้หนีบสิงไคเอา ยายบัตรไปตัดไม้ไผ่มาแล้วครับ ต้นหลังบ้าน เล่นบ่ทันได้เห็นต้นไม้ไผ่เลย
พูดมาเลย
ออกสู่ปี
เอาลักไปถึงสองลักแม่นบ่
โอเคแม่น
ลักหนึ่งหรอกนั่นก็ปี
แม่น ไม้ปิ้งได้แล้ว
อีกลักหนึ่ง
นี่ต้นบกเขียบยายบัตรครับ
ลักติ้วอยู่นี่บ่ต้องไปเก็บโคกยาก
ผักติ้วก็บอกยางดก ว่าแต่ไปเอาไม้ไผ่ต้นพุ่น
ต้นไหน
ต้นนั้นต้นยาวๆนั่น
ไม่เนี่ย
ว่าแต่จะไปตัดต้นพุ่น
ตัดต้นนี้
บ่ได้ว่าจะมาตัดต้นนี้ สองสามกอนี่ออกหน่อบอกอย่างหลายครับ ช่วงหน้าฝนนั่น ต้มได้เทื่อละ10 โล
ไปเที่ยงสูงเที่ยงสูง
เขาเอิ้นไม้ไผ่หยังแม่
ไปเที่ยงสูงหรือเที่ยงสูงนี่แหละ
ไผ่เสียงตุง
เที่ยงสูงก็เที่ยงสูงนี่แหละ
สูงเสียงสูง
อันนี้รักมันเป็นบน
แม่น บ่เฮ็ดทำเฮ็ดกินถ่ายทำ YouTube
ไอ้เงาะไปจะไหนมันก็บ่ได้เหรียญละ10,000 20,000
เราเฮ็ดในหน้า TikTok
มันต้องบ่มีแนวขายเขาหน่ะ
เขาจะสั่งผ่านเรา มันจะเป็นนายหน้า ได้หลายเขาจะสั่งเหมือนเราเป็นตัวแทนขายของจั่งซี้แหม เราไปโปรโมตเรามีอั่นสินค้าอยู่ชิ้นหนึ่งมาม่าซองหนึ่งจั่งซี้แล้วเราไปโปรโมตให้เขา
ใส่กระต่ายเขา
แม่น แล้วเขาก็ซื้อผ่านเราเราก็สิได้เปอร์เซ็นต์นำจั่งซี้แหม สิเฮ็ดได้ผู้ติดตามต้อง1,000 1,000คนขึ้น ก็เฮ็ด กำลังเฮ็ดคือเลาอยู่นั่นแหละแต่บ่ทันได้ผ่าน รับแล้ว
เอาไม้ปีกไงไปไหน
แล้วมันพอเสียบไก่ได้นะ
เสียบเหือผ่า เสียบหือปิ้ง
บ่ เฮ็ดหีบหนีบสองอันไหม หนีบคือจั่งอั่นที่เขาขายในรถพ่อใหญ่หล่อนะแต่ว่าหนีบ เป็นสองไม้ หนีบคู่กันเออหนีบคู่กัน
จั่งซี้น่ะ
แม่น หนีบคู่กัน
เฮ็ดสองปิ้ง
แม่น บ่ถูกแล้วส่ำนั้นแหละอัน ปิ้ง
เฮ็ดเลยคือถ่ายแต่หัวปีแต่งอย
บรรยายนำแหน่ บรรยายให้ท่านผู้ชมฟังนำแหน่
บรรยายหม้องปิ้งไก่แม่นบ่
แม่น ถูกตอไม้แล้ววะ ถูกตอไม้แม่นบ่นั่นมันบ่ลง
ตัวใหม่มีแต่ฝุ่น
มีแต่ฝุ่นโอ้มันแน่นฝุ่น มาครับท่านผู้ชมย่างไก่ใส่เตาถ่านยายบัดเลยนี่
อืม
เขี่ยถ่านออกมาแล้วก็
พี่น้องเอ้ยย่างไก่
ย่างถ่าน ไก่ย่างถ่านครับ สูตรยายบัด
หาเจ้าอยู่ ครับขึ้นไปกำคำนั่นแหละเขาเลยบอกเจ้าว่าไปอีกจักรอบนี่นะไปอีกอ้อมไปอีกจักรอบก็นั่น ไปเจ้าดำบอก
เขาเอ็ดหนึ่งๆเปอร์เซ็นต์แล้ววะโจ้
บอกไปอีกว่าโตก็อยู่ว่าไงอยู่ผม
เฮ็ดโลดเอาตามความคิดแม่เลย
ต้องเฮ็ดสิจะ
แลมา
เออ
วันนี้เจ้าสิมาเอาไปใส่เจ้าแลมาฟังเลยวันนี้
สิมันก็สิ ไปจะเขาไปเอาให้เจ้
ถ่ายวิธี
เขาย่างมาแล้ว เขามาดังไฟขึ้นข้างเลยโอ้ กินได้ก็ได้ได้ อันนี้วัดพัดนี่เขาถือว่ามา
เราต้องเล่าเรื่องให้เขา ไปเบิ่งว่าเราไปเอาสุกมาปึ๊บ บ่มีคนเบิ่งแล้ว นอกจากสิกินแซ่บอีหลี เก่งแท้เนาะบักหมอนี่ขับรถไถทวนๆอยู่
มันกำลังเรียนสมกับไอ้หนู
อืม
สมเองเฮ็ดเองหมดแบบไปคมสัน
มันมีคอไก่อีกอยู่เดะ
เดี๋ยวที่เอามาปิ้งมาปิ้ง
คอไก่กับ
ไปดูได้ลองทำครับขึ้นไปแล้ว คันไอ้พ่อเห็นเขา
เห็นว่าอยู่ทุ่งอยู่ท่าก็มีน้ำใช้เด้อครับท่านผู้ชมมีน้ำมีไฟเด้อ
ไปเลยบัดเนาะ
อยู่กลางทุ่งเลยครับ
ที่เขาจะขายออมเลยดิกดให้ผู้นี้บอกผู้นี้ผู้นี้ไว้เลยดิ
เบิ่งต้นบักเขียบยายบัด จักต้นแม่
50
50ต้น
ให้บักหูเดี๋ยวเขาเบิ่งแล้ว
นี่บ่โหดก็บ่อย่างดอกแต่กี้บ่อย่างแล้งมีแต่ดินทราย
ขายไปได้ปีละ3,000วันนี้แม่บอกไปนี่แม่
ขาย ได้ปีละ3,000บักเขียบ
ถึงมาขายได้
อัน ปิ้งคาบ แบบใดวะ
โอ้ยบ่น่าสิแวเลย ไม่เสียบ หันหลุดเลยแม่
เออ
เอาลวดขึ้นแม่ได้ไหม
บ่งาม
แม่มที่บ่อบโอ่งมาอีได้
บ่แม่นกับปิ้งนี่ว่า
ปิ้งที่แลดีแล้วมันได้สุกทั้งนอกทั้งในพร้อม
ไอ้ปิ้งตัว
อันจังสันมันบ่สุก
ไม่สอดเข้าปากไผว่าสิบ่เจ้าหมูเป็นตัวว่ายังหันแบบนี้ตัวนี้เขาหันนี่สิ
อันนั้นก็เขามีเคียงหันเฮามันบ่มีเคียงหันเจ้าสิไปยืนหันติ
บ่ไปใส่เขียม10 นาทีเขาก็ไปหมุนทีนึงที่นี่
ผู้ ผู้รู้หลายผู้รู้ หลายละ
<laughs>
เห็นไ
เอิ้น ผู้รู้นั่งถอนอยู่พู้น
อ้ ผู้เดชหันอยู่หันบ่ตกบักขนาดนี้ก็เขาหันเอาไม้เสียบอยู่บ้านได้กี่9
เออจั่งซี้ล่ะแม่
นาที10 นาทีก็ไปจับหมุนทีนึง เขาบ่หมุนตัวน้อยเลย <laughs> หมดยังเขาไม่ยังงูราคา1,000 2,000หน่อยเขาหมุนเขาหันน่ะ มันก็สุกคือเก่า อยู่กับตาว่า ภาษาไก่ตัวหนึ่งเนาะหมุนเนาะ เขาเข้า เสียงฟ้าเสือไปฮอดเมืองไหนแล้ววันนี้โอ้ยมันกับไปน้องเชียงถึงไปนอนอยู่นั่นเขาสองถึงกัน คุณเจ้ายังมาจากไหนมาหน้าทมมาพ่อกันอยู่หน้าทม
พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วไก่ปิ้ง
มันหูสายหู สาขาตัวมันหูมองไป
ไก่ปิ้งยายบัดไก่บ้านครับไก่บ้าน ไก่แล่นนำหมู่นี่แหละนี่
ไกลบ่ไกลเลยลงถึงเปื่อยอ้อมไปบดทุกทางแล้วลูกเลย
พะโล้ถ่ากินแล้วบ่เหลียว พะโล้
ช่วงเขาคันเขาไปหาส้มแดดร้อนก็บ่ค่อยพอมันหรอกเดี๋ยว
เอาไปทานหรือยัง ไปทานหรือยัง
ให้ไปทานเอาไปทานค่อยไปใส่แม่นบ่
ลงผมก็จะบ่เห็นแต่มันเขาไปหนองหน้าทมก็บ่เห็น
พะโล้
ช่วงร้อนมันต้องลงสั่ง ต้องนอน
กดกล้องก่อน ไปครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินไก่ย่างเขาย้ายบัตรเด้อนี่
ไม่ไกลไทยลังสี
<laughs> เอาท่านได้มีไฟเลยไฟว่าได้ติดอย่างนาทีต้นนะโจ
แม่นจั่งซั้นแหละ
โอ้ยว่าติดสูตรเลย เจ้า
เออ
ยังว่าตอกรักที่รักข้าง ย่างเสมอเนี่ย
จังซี่นะ อันนั้นมันย่างเอื้อง
เอาเฮ็ดจั่งใดก็ได้แล้วแต่เลย
เอ้ามันสิสุกเสมออันนี้ ทำว่าอะไรนั่น
อันนี้มันย่างไฟจะย่างแบบขอหลามเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยวีไฟขึ้นในแดงก่อน
มันก็มีถัง
อันนี้ก็สุกคือกันสุกไปเรื่อยๆ
ย่างถังมันเหมือนกับยาไก่นี่ละ มันก็ขาย
ฮ้อนแล
ต้น้
ว
อะไรไม่รู้มันหัน
ไฟแดงแล้วครับ
มันก็
แม่เขาคือน้องขนวน
ที่ปลูกจะหาหกที่ต้น
หม้องเราอยู่นี่
จักบ่ฮู้
นั่น
นอนรถน้ำกินไว้
แม่ก็บ่ฮู้คือกันแม่ก็ลูกหลาน
บ่รู้คือกัน
อย่างนี้นะ
พ่อใหญ่เลาเคยบอกบ่ว่า
ก็เป็น 2 ปีกินมวย
บอกแต่น้องอีดำ
ต้นขนวนมันหลาย
บ่ฮู้คือกันฮู้ตั้งแต่น้องอีดำกับน้องบ้านเมฆดำ
น้ำเลี้ยวหมดมาที่เนี่ย โอ้มาบาดขึ้นมาเฮ็ด บาดตอนนี้เราไปเฮ็ดโอ้ปลูกไอ้มันเกี่ยวของเราโอ้ ว่า คือได้จังไหนไปว่าปลูกมัน
ตอนนี้ถ่านก็กล้าแล้วครับ เริ่มจะสุกด้านหนึ่งแล้วไก่ก็ตอนนี้ก็เหลืองหอมอร่าม กลิ่นหอม อันนี้ก็อยู่ข้างเตาถ่านยาย เผาถ่านแบบดั้งเดิม
ไปนะผมนะ
เอาตามธรรมชาติ
เอาแกบมาโปะเนาะ แกบมาโปะ
ขึ้นบ้างลงหลับเอาแกบมาโปะ
ไปหานะ
นวดน้ำเอา
เอาไปทาง โอ้น้ำห้อยไปขี่รถไปหรอก โอ้ย เป็นยังไง โอ้ขี่รถมาหา บ่ขุดยังไงไปขุดละ เออ คันมีโฉนดนี่เก๋มันจะตาจึง
มันไปหา เขาทางมา
โอ้ย ฮึบ ไม่เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ว่าจะย่างแบบไม่ไหม้ สุดท้ายก็ไหม้ โอ้ย เคลียร์ถ่านก่อนครับ เคลียร์ถ่านมาไว้พี่ ให้ปีกมันสุก เหลือแต่ปีก เรียบร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> ขนาดนี้ไก่ของเราก็ไหม้เป็นที่เรียบร้อย ว่าจะกินแซ่บๆนัวๆซะเนี่ยโอ้ย ดำปีเด้ โอ้ย ความคิดไว้คิดภาพไว้ไก่เหลืองอลาม ไหม้เป็นตอนตะโกเลย ย่างไก่แบบไม่ไหม้โอ้ยไม่ไหม้สมใจจริงๆ <laughs> เป็นประสบการณ์ครับ ครั้งต่อไปต้องจัดเต็มกว่านี้ครับ ครั้งนี้โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว หนังไหม้แต่ว่าข้างในยังกินได้อยู่ครับ ไปครับสุกแล้วอ่ะ ทั้งสุกทั้งไหม้ไปนำกันบัดนี้ ไก่มาแล้วไก่มาแล้ว
แหมจังได๋ไปปล่อยให้ไหม้ครับแต่ของดังมัน
โอ้ยมันไหม้แต่ข้างนอกหรอก
ก็แม่นอยู่ มันยังจะถ่ายเด้อถ่ายรูปข้างใหม่นี่
ตายไปแล้วแหละ
เขาสิว่าโอ้ย
ไปว่าให้มันว่าโลด
โรคมะเร็งตัวนี้
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม กินได้กินได้
โอ้ตายกู มันบ่ปล่อยให้ไหมครับแก
ดิบไปตำแก้วผ้าครับ ป่วนสวนยายบัดมีสุอย่าง
ต้นพริกก็อีสูงสมหัว
ต้นบกพริกกับบกยางดก บกเขียเทียดต้นหอม สะระแหน่ ขึ้นช่ายกะเพราบกฮงบกนาว มีสุอย่าง ผักสวนครัวเบิ่งผัก ผักกาดติผักกาดหิน
กาดหินคะน้า
คะน้า ผักบกยางงามครับบกเขือเทศกับบกยางดก นี่ต้นบกเขือเทศยายบัด บกม่วงก็แห้งแต่ดกไม่เอางออกลามไปเนี่ย
โอ้
มื้อนี้ฝนจะตกเดี๋ยวเขาว่า ยิ้มเก่ามันบ่
เดี๋ยวเราวันที่29
ยิ้มเก่ามัน
วันนี้ที่เท่าไหร่
ยิ้มเก่าแล้วแม่นติ
วันนี้29ตี
แม่น
พอทำนี่
ไปได้ พอแล้ว ได้พริกไปตำแก้วแล้วไปเอาตำแก้ว
พริกสวนเอาพริกสวน
ไปตำแก้วครับท่านผู้ชมตำแก้ว เก็บอันนั้น
มันหอมไม่ใช่บ่
ไปใส่หน่อยนึงกับ จักใบไอ้นั่น
สะระแหน่
บ่ ขึ้นช่าย
คุณใช่นี่นะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยคนไหนอยากได้สะระแหน่ไปปลูกมาเอาเด้อนี่
งาม
หลายได้หลายดี
งามคักงามแน่
ดอกไม้บ่นี่ดอก ไม้
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองขาวเหลือง
ดอกดาวเรือง ยายบัดเปิดน้ำวังเฮ็ดไก่นั่นลืม เปิดน้ำทิ้ง
มันก็รับไปหน่วยปีนี่ต้นนี้
จักปี2 ปี
3 ปีนี่
แม่ปลูก3 ปี
ทาบกิ่งเด้อพะแยงทาบกิ่ง
ตรงมองน้ำดอกไม้
ดอกไม้เอาล่ะมันมาทาบกิ่ง
เอาน้ำดอกไม้ทาบกิ่งครับท่านผู้ชม3 ปีหน่วยบักยางดกเลย
มันก็รับไปหน่วยปีนี่ต้นนี้
จักปี2 ปี
3 ปีนี่
แม่ปลูก3 ปี
ทาบกิ่งเด้อพะแยงทาบกิ่ง
ตรงมองน้ำดอกไม้
ดอกไม้เอาล่ะมันมาทาบกิ่ง
เอาน้ำดอกไม้ทาบกิ่งครับท่านผู้ชม3 ปีหน่วยบักยางดกเลย
กินคือกันแก้วก็หาแก้วบ่ต้องมาเว้า
เราซีนะ
<laughs> บ่ เราไอ้หมอนเอามาให้จาก
เรา
เราเขมร
แบบเรา40ละเรา40เปอร์ ตั้งไว้ใส่ ตั้งไว้ใส่
ตำเจียวแล้วนะครับเหลือแต่ ใส่น้ำปลา เครื่องครัวยายอยู่บนผงชูรส
ใส่ผงชูรสห่อหนึ่งว่าซั่นห่อละ 10 บาท
น้ำปลา
บักนาว
มะนาว
ใส่หลายแซ่บหลาย
บักนาวอยู่ไสล่ะ บ่ได้เก็บมาให้ซ้ำ
โอ้บักนาวมันมีอยู่
ในตู้เย็นมีบ่
นี่ดิ
บักนาวมี
บักนาวจากสวน
มันสิเก็บเอาทั้งป่าอยู่สิวะ
บักนาวบ่ได้ซื้อนะของเจ้าของเองหมด สวนยายบ้านได้บ่ได้ซื้อหยังจักอย่าง
ไก่กับไก่บ้าน
ไก่กับไก่เจ้าของ
คือในแต่เรา
ได้ซื้อแน่แต่ผงชูรส กับน้ำปลาให้ปลูกว่าเป็นมันบ่มีต้น ก็แม่มีต้นได้ปลูก บ่ได้ซื้อเขาดอก ใส่น้ำตาลจักหน่อยบ่
ใส่
นี่ น้ำตาล คนเข้ากัน
เข้ากันชิมเบิ่งแล้วก็เด็ดผักใส่ตัวบัดนี้ก็แล้ว
ลูกน้องเจ้าบดไถนาว่ามันธรรมดาได้หน่อย
เด็ดเอาก็ได้
มันสิเป็นแบบไหนบ่ได้ไม่ได้ไถหัว ไถทักใหญ่
หั่นต้นหอมใส่นิดนึงให้มันหอมครับคุณผู้ชม
ขึ้นใจน้ำตี
ขึ้นฉ่ายหน่อยนึง เสียดายมัน ปลูกไว้แล้วก็เอามาใส่กินรส เหลือแต่ไก่ครับ ไก่สุกจนใหม่
ได้พอแล้ว
เรียบร้อยแก้วเดี๋ยวเราก็รอแต่ไก่สุก รอกินข้าวต่อไปนี้ครับ ไปเบิ่งไก่ก่อน แกงพี่พรแกงเองพี่วาดซื้อหัวตาลมา
ไอ้เถือมัน ไอ้เถือซื้อหัวตาน่ะ
พี่วาด ซื้อหัวตาลมาให้แกง
กูว่าอัน
เอาแม่กิน ชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อย
เรียกกินเอาเด้อ
เดี๋ยวท่านผู้ชมมากินน้ำเนี่ยทำ
มือใหม่มือนี่
ทำ ท่านผู้ชมมากินแล้วเนี่ย
โอ้ยเว้าเจ้านั่น
แกบอกไม่ปาก
คอยหำกินอย่างเดียว
มันใหม่อยู่ทางนอกครับเอาหนังมันออกมันก็กินได้เห็นบ่ข้างใน
สุกแล้วสุกแล้วมาเด้อท่านผู้ชมเอ้ยมากิน
แต่ว่าเราต้อง ต่อไปเราก็
ปิ้งไก่เด้
เอาให้ถ่านมันเป็นขี้เถ้าก่อนจักหน่อย
อ
แล้วก็เอาค่อย
เอาขี้เถ้าถมทำให้เราย่างเตาเอาขี้เถ้าถม
ลงไปย่าง ค่อยกินบ่ใหม่ อันนี้ใหม่ก่อนสุก
น้ำมันมันย่อยลงใส่ไฟ
นี่
มันเลย เป็นจังซี่ แซ่บบ่เท่าหำ
มันต้องไฟอ่อนๆ
แซ่บบ่
มันฟ้าว ปุ๊บปับอย่างนี้สุกเลยเนาะ
บ่
บ่ได้อยากให้สุกไฟมันแห้ง
อย่างพออันไฟมันแห้งข่อยเอาตามใส่อย่างหลาย กินดากไก่บ่นี่
เนาะ มาเจอท่านผู้ชมกินข้าวนำกันครับ
ไปก้อนเขาไม่ต้องทำ
ไข่แมงภู
แก้วกับพอดีอ่ะ
ก็พอดี สองตายาย อยู่ บรรยากาศ
สองตายายอยู่
อยู่ทง
ทงอยู่หน้าโน้นขนวน
คันนั้นเขาเขียวขึ้นนี่บ่อย่างวิวบ่อย่างดีเลยครับยังงามเลย
ยังงามวิวยังงามเนี่ย
อย่าไปคิดแบบนั้น ให้มันฮอดเขียวไปเฮ็ดอีกเทื่อนึง
บ่แม่นยามเขาเกี่ยวเฮาถ่ายรูปเดี๋ยวมันยังงาม เจ้านี่มันบ่ยังเว้า
บ่ อันที่เว้าบ่เดาไป <laughs> มันบ่อยากเดา
คันเขาเขียวถ่ายมันถึงงามกว่านี้